สวัสดีครับ COREBALLX ครับ ยังคงอยู่กับเรื่องของการแถลงข่าว press conferrence ของ Arne Slot และ Richard Hughes ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ แค่เรื่องของ Arne Slot ผมตัดต่อแล้วยังตั้ง 20 กว่านาทีนะฮะยังไม่รวม Richard Hughes ผอ.อีกนะครับ วันนี้จะมาติดตามนะประเด็นของ Richard Hughes จากการแถลงข่าวนะครับ แน่นอนผลงานของ Richard Hughes นั่นก็คือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะมีอะไรแพร่งพราย จะมีอะไรเคลื่อนไหวไหมอ่ะไปติดตามกันนะครับ จากการแถลงข่าวครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะอาร์เนอร์สล็อตนั่งคู่อยู่กับริชาร์ด ฮิวจ์มีบางส่วนนะครับ นี่มีคำถามที่ผู้สื่อข่าวยิงมาถึงริชาร์ด ฮิวจ์ริชาร์ดการร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ได้ทำอะไรสำเร็จบ้าง หมายถึงเรื่องของการซื้อขายนักเตะและก็จัดการเรื่องอนาคตของสัญญาของเทรนต์โมซาลาเวอร์จิลฟันไดอย่างไร ริชาร์ดบอกว่า มันเยี่ยมมากที่ได้ร่วมงานกับอาร์เนอร์ ชัดเจนว่ามันเป็นจุดที่ยากในช่วงแรก เพราะเราทั้งคู่มีงานที่ต้องทำให้เสร็จในจุดที่เราอยู่ และแน่นอนว่ายังมีฤดูกาลที่สำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จที่ลิเวอร์พูลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราได้สื่อสารกันทุกวันเกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่อง เช่นโลจิสติก การจัดการองค์กร และแน่นอนว่าการเตรียมงานซื้อขายในตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะได้รู้อะไรมากขึ้น เมื่อเราทำมันไปได้สักพักหนึ่ง ชัดเจนว่ายิ่งเราใช้เวลากับทีมปัจจุบันมากขึ้น ซึ่งเราทั้งคู่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รับสืบทอดมา นี่เป็นทีมที่มีความสามารถมาก แต่เราจำเป็นต้องปรับปรุง และเราจะต้องปรับปรุงสนามฝึกซ้อมด้วย สิ่งแรกและสำคัญที่สุดอย่างที่อาร์เนอร์กล่าว เมื่อตลาดนักเตะเปิดขึ้นมา เราจำเป็นต้องรีบเร่ง และหาโอกาสเสมอหากเราทำได้ เมื่อตลาดนักเตะเปิดขึ้นมา หากเราสามารถปรับปรุงบางจุดได้ในขณะที่เราทำงานไปด้วย เราก็จะพยายาม สถานการณ์ของนักเตะ เช่น ขยายความตรงนี้นะฮะ คือยังเหลือสัญญาแค่ปีเดียว เช่นเวอร์จิลฟานไดโมซาลาและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ย ริชาร์ดบอกว่าสถานการณ์ของสัญญาของนักเตะ ผมไม่คิดว่ามันจะยุติธรรมสำหรับผมที่จะพูดถึง นี่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างสโมสรและผู้เล่น สิ่งเดียวที่ผมกังวล ซึ่งอาร์เนอร์ก็มีส่วนเกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านั้น และคนอื่นๆในทีมด้วย ก็คือความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่จากนักเตะที่มีต่อทีมในฤดูกาลหน้า และเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นแบบนั้น เรื่องเกณฑ์ในการเลือกอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าริชาร์ดคุณช่วยอธิบายเกณฑ์ที่ใช้เลือกอาร์เนอร์หน่อยได้ไหม เพราะสไตล์การเล่นหรือองค์ประกอบอื่นๆด้วย ริชาร์ดบอกว่าปรัชญาและก็สไตล์การเล่นที่ดึงดูดเราให้มาหาอาร์เนอร์นั้นอยู่ที่ความคิดเห็นและข้อมูลด้านฟุตบอล เรื่องส่วนตัวก็เช่นกัน อย่างที่คุณคาดหวังจากการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด ทีมเฟเยนูร์ดของอาร์เนอร์ทำออกมาได้ดีมาก เป็นวิธีการที่พวกเขาเล่นด้วยเท้า เล่นไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ฟุตบอลเกมรุก เล่นด้วยความฉลาด เล่นด้วย passion และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติทั้งหมดที่เรายินดีต้อนรับเขามาที่นี่ที่ลิเวอร์พูลผมคิดว่าพวกเขาทำเรื่องการยืมตัวได้ดีจริงๆ กับทีมปัจจุบันที่เรามีกองเชียร์ของเราและสโมสรฟุตบอลของเรา ผู้สื่อข่าวถามถึงสไตล์การเล่น ทุกคนต้องมีจุดยืน ทุกคนต้องมีตัวตนประมาณนี้ สไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างไร เช่น เป๊ปมีสไตล์เป็นของตัวเอง แม้แต่ชอนไดก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง อาร์เนอร์มีสไตล์เป็นของตัวเองใช่ไหม ริชาร์ดบอกว่า ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณมีนะ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่คุณมีด้วย ผู้เล่นที่ต้องการคัดเลือกเข้ามาใหม่ด้วย ผมคิดว่าวิธีการเล่นแบบนี้ สไตล์การเล่นที่อาร์เนอร์ใช้จะประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นแนวทางที่น่าจับตามองที่สุดในความคิดของผม แต่ผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้นในความเห็นของแฟนบอลด้วย ส่วนในเรื่องของสไตล์การเล่นที่ดุดัน อย่างเช่นชอนไดที่ก็ยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะ มีบอล direct เล่นหนักเนี่ยริชาร์ดบอกว่า และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมไม่คิดว่ามีหน้าที่ในการเล่นฟุตบอลในแบบนั้น โดยที่คุณจะพยายามขย่ำเกมแบบนั้นเหมือนกับการขย่ำคอ และผมก็ไม่คิดว่าทีมลิเวอร์พูลในทุกยุคทุกสมัยที่ผมเห็นในความทรงจำล่าสุดจะไม่ทำแบบนั้น ดังที่อาร์เนอร์กล่าวไว้ มันจะไม่ใช่แนวทาง และสไตล์ที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่เราเคยประสบความสำเร็จในอดีต และเราหวังว่าเราจะทำให้ได้แบบนั้นกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องตลาดนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างเงียบ ส่วนลิเวอร์พูลมีข่าวเรื่องการเสนอตัวผู้เล่นให้กับคุณ คุณคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราใกล้ถึงเส้นตายในตลาดซื้อขายนักเตะหรือไม่ ริชาร์ดบอกว่ามันเป็นการยากที่จะพูด และก็พูดถึงทั้งระบบในวงกว้าง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเมื่อมีรายการระดับเมเจอร์ในช่วงฤดูร้อน เช่น ฟุตบอลโลก ยูโร โคปาอเมริกา หรือแม้แต่โอลิมปิก ดังนั้นมันจะมีการแข่งขันฟุตบอลมากมายที่ต้องลงเล่น ตามธรรมชาติแล้วความสนใจมักจะพุ่งไปอยู่ที่นั่น หลังจากความวุ่นวายในเดือนมิถุนายน ผมคิดว่ามันจะสงบลงเล็กน้อย นั่นมันเป็นการคาดการณ์ของผมสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ และเช่นเคยเมื่อเดือนสิงหาคมเริ่มต้น โค้ชก็มีเวลาทำงานร่วมกับนักเตะมากขึ้น ผมคิดว่าตอนนั้นความคิดเห็นจะถูกเริ่มต้นที่สโมสรมากขึ้น แล้วคุณอาจจะได้เห็นสถานการณ์ในเดือนสิงหาคม ซึ่งมันเหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านๆมา ที่มีแต่ความรีบเร่งนิดหน่อย เพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อย และเพื่อให้แน่ใจว่าทุกๆคนในทีมจะอยู่กับเราอย่างเรียบร้อยดี ผมไม่คิดว่ามันจะแตกต่างออกไป ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจมันยากที่จะพูดและพูดคุยสำหรับสโมสรอื่นๆด้วย แต่นั่นอาจจะเป็นกรณีดังกล่าวในเดือนมิถุนายนที่มีสถานการณ์ที่ว่าก็คือเรื่องของการจัดการการใช้เงินเกินงบของสโมสรที่โดนเตือนในกฎการเงินอะไรต่างๆ ริชาร์ดบอกว่าแต่นั่นอาจจะเป็นกรณีดังกล่าวในเดือนมิถุนายนที่มีสถานการณ์ดังกล่าว แต่จากนั้นผมก็จะได้เห็นเดือนกรกฎาคมอันเงียบสงบและบางทีอาจจะมีเพิ่มเติมในเดือนสิงหาคม ซึ่งมันอาจจะรอพวกเราทุกคนอยู่ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีสถานการณ์เกี่ยวกับโปรเจกต์ในการซื้อขายนักเตะเลยนะฮะแอนโทนี กอร์ดอนที่ผ่านมาก็เป็นแค่เรื่องที่นิวคาสเซิลเร่งรีบในการเคลียร์นะปัญหาเรื่องการเงินตามกฎที่เขาโดน Notice อยู่นะครับแค่นั้นเองพอเขาเคลียร์สถานการณ์ผ่านพ้นไปได้ในเดือนมิถุนายนแอนโทนี กอร์ดอนก็หายไปจากสารระบบ และอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นที่เป็นข่าวกับแอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยเขาต้องการแลกกับจาเรล ควอนซาด้วยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จาเรล ควอนซามันคือสายเลือดใหม่มันคือลิเวอร์พูล 2.0 up ขึ้นไปไอ้สิ่งที่เราอยากจะได้แอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่ามาสรุปคำพูดของริชาร์ด ฮิวจ์กันนะครับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมายังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เดือนมิถุนายนยังมีรายการเมเจอร์เช่นยูโรโคปาอเมริกาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะไปโฟกัสที่ทัวร์นาเมนต์เหล่านั้นนะครับเดือนกรกฎาคมก็ยังคงเงียบอยู่เพราะว่านักเตะหลักนักเตะคนสำคัญอะไรต่างๆก็ยังไม่กลับมาก็จะต้องไปคุยกันหลังจาก ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมถึงเดือน สิงหาถึงจะเริ่มที่จะมีความคึกครื้นในตลาดกันอีกครั้งหนึ่งริชาร์ด ฮิวจ์บอกว่าถ้ามีความจำเป็นและมีสถานการณ์ที่ต้องเร่งรีบก็จะฉวยโอกาสนั้นทันทีนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะฮะสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะต่างๆแต่ผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของสัญญาของนักเตะคนสำคัญ3คนโมซาลาห์ วิจิล ฟานไดค์แล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อันนี้ต้องรีบเคลียร์ให้ชัดก่อนนะครับอันนี้สล็อตเคยบอกว่าหวังว่านักเตะหลักนักเตะคนสำคัญต่างๆจะยังคงอยู่กับเราอันนี้สำคัญมากนะครับมันมองถึงความมั่นใจในแผนงานของทีมมั่นใจในทีมงานมั่นใจในตัว Head Coach ด้วย ระบบต่างๆด้วยอันนี้สำคัญมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนแล้วก็ฝากกดติดตามไปในทุกๆแพลตฟอร์มนะโดยเฉพาะที่แฟนเพจตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะครับก็ฝากไป เน้นไปที่แฟนเพจด้วยนะครับเอาให้ถึง 5,000 ฮะใกล้แล้วนะครับฝากขอบคุณนะครับเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คอบอล X